ดีใจหลายถูกเป็นแสนพู้นน่ะค่ะ ในฝันน่ะ
โอ
ป้า
้
โตคือถือกหลายแต่สิบ่ได้
ป๊าดก็
ปาดเป็น
อีหลีบ่
สิ
บ่
แสน
บ่เป็นจริง
เนาะ
เคยถูกปานนั้นจักเทื่อ
ซะบ่ อืม
เออ
ค่ะ ในฝันเนาะ
เป็นฝันแม่นบ่
แม่นค่ะ ก็เลย
บัดนี้ฝันรอบสองว่าจังใดบัดนี้
ก็ฝันรอบสองเนาะค่ะ ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า โอ้ยงวดที่แล้วเขาอยู่เด้เนาะตัวใดก็ฮือปล่อยมากงวดที่แล้ว
ค่ะ อั่น งวดที่แล้วนี่ อั่น ผีมาขอกินเค้กค่ะ บ่แม่นมาขอดอกค่ะ
อืม
มาทวงค่าเค้ก
เออเอาไปเลี้ยงเพิ่นน่ะบ่
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ
มื้อเช้าวันที่ส้องค่ะ
อืม
ค่ะใส่บาตรเอาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าจังใดก็ทวนก็ได้รอบที่แล้วจังได้กินเค้ก
เพิ่นว่า อั่น จักแม่หญิง โอ้ บ่ได้ บ่แม่นแม่หญิงเนาะ ได้ยินแต่เสียงงวดที่แล้วนี่
อืม
จ่ายมาแหมค่าเค้กน่ะ เพิ่นว่า เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ เพิ่นว่า เอ้า ค่าเค้กยังสิแพงแท้
อืม
คิดในใจเนาะค่ะ
อันนี้ว่าเก่าหนึ่ง
ค่ะ ไปเป็นหนี้ตั้งแต่ตอนใด <laughs> ก็เลยมาเก้าหนึ่งค่ะ งวดที่แล้ว
เพิ่นอยากได้เค้ก เอฟ ซี ว่าอยู่รอบที่แล้วถือก็ซื้อเค้กให้เพิ่นเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เอฟ ซี ว่า
จ้ะ ก็ได้ซื้อเค้กไปใส่บาตรจ้ะ
เอาเขียน
เป็น
เขียนเบอร์โทรนำแน่หั่นจดเบอร์โทรใส่นำแน่อันเจ้น้อง
เบอร์โทร
เขาว่าอันหาเบอร์บ่พอว่าซั่น
ก็เพิ่นอยาก
แปลว่างวดนี้ฝันแล้วเนาะ
กินเค้กจ้ะ
อืม
บัดนี้เห็นเป็นตัวแล้วค่ะ
อืมมาบอกเป็นตัวเลยนะ
บ่ค่ะ เห็นคนบอก
งวดเนี่ย
เห็นคนบอก
งวดไม่เนี่ย
แม่นเพราะว่า
ผู้เก่าบ่ล่ะ
ปกตินี่บ่เห็นเป็นตัวคนเนาะค่ะ เห็นเป็นเสียง ได้ยินเป็นเสียงมาบอกตัวเลข งวดที่แล้วก็เป็นเสียงคือกันบ่เห็นคน บอกว่า อั่น จ่ายค่าเค้กมาแม่
อืม
แต่ว่างวดนี้เห็นแล้วค่ะ เป็นแม่หญิงค่ะ
อืม
อืม
แม่หญิงรุ่นอายุก็สิส่ำแม่หนูนี่ล่ะค่ะ
อืมห้าสิบปี
ประมาณห้าสิบกว่าปีค่ะ
อืม
ก็สิบ่ทันเฒ่าคัก ก็มัดผม มัดผมแล้วก็เกาผมไปจั่งซี้นะค่ะ ก็ผู้งามเนาะ เพิ่นก็ย่างมา เพิ่นก็เลย อั่น มาจับแขนเนาะค่ะ เพิ่นว่า อีหล่านางซื้อเลขตัวใดค่ะ เพิ่นว่า ก็เลยบอกเพิ่นว่า อั่น ข้อยซื้อแปดหนึ่งแปด แต่ว่าความเป็นจริงน่ะ จักเอาเลขมาแต่ไสค่ะ หั้นไปบอกเขาว่าแปดหนึ่งแปด
อืม
แปดหนึ่งแปด
แม่น ก็เลย
แต่ตรงงวด
ค่ะ
ยินข่าวว่ามีเพิ่ม
มีเพิ่มอยู่ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าได้เสี่ยงเลขแล้ว
อืม
แปดหนึ่งแปด บัดนี้จูงแขนกันไปเนาะ เลขออกหนึ่งแปดอีหลีค่ะ ในความฝัน
อืม
ดีใจหลาย ถูกเป็นแสนพู้นน่ะค่ะ ในฝันน่ะ
โอ
ป้า
้
โตคือถือกหลายแต่สิบ่ได้
ป๊าดก็
ปาดเป็น
อีหลีบ่
สิบ่เป็น
แสน
บ่เคย
เนาะ
จริงซะบ่
ถูกปานนั้นจักเทื่อ
อืม
ค่ะในฝันเนาะ
เออ เป็นฝันแม่นบ่
แม่นค่ะ ก็เลย
บัดนี้ฝันรอบสองว่าจังใดบัดนี้
ก็ฝันรอบสองเนาะค่ะ ก็มื้อนั้น ไปกับแม่หญิงผู้เก่าอีกแล้วค่ะ เพิ่นมาอีกแล้ว มาดู๋งวดนี้ บ่แม่นได้กินเค้กแล้วก็มาดู๋บ่จ้ะ เฮ็ดบุญไปหาเพิ่น
เออสงสัย เพิ่นแฮงมันบอกแล้วเพิ่นได้กินเนาะ
<laughs> ค่ะ
อืม
แสดงว่าผู้ใดถือต้องเลี้ยงเค้กเลยนี่
ปกติอย่างนี้ อืม
เพิ่นมาบอกแบบใดค่ะ
สงสัยเพิ่นมักกิน งวดบัดนี้เพิ่นก็มา มาอีกเนาะ ก็ฝันว่าขี่รถไปนำเพิ่น เพิ่นเป็นผู้ขับบัดนี้ เพิ่นก็ขี่ไปนำกัน หนูก็นั่งทางหน้าไปนำเพิ่น เพิ่นขับให้ขี่เนาะค่ะ ก็พาขึ้นภูขึ้นผาไปค่ะบัดนี้ ขึ้นเทิงภูไปมันสิเป็นเทิงภูเขาเนาะสูงสูงสิเป็นวัดค่ะ วัดก็มีรูปปั้นพญานาคเต็มอยู่ค่ะในฝันน่ะ
อืม
ก็พาไปทำบุญ
ลูกฝันติ
ไปไหว้พระทำบุญค่ะ บัด
ทะเบียนรถตัวใดล่ะหั่นนี่ขี่ไป
จ้ะ บัดขึ้นภูแล้วเนาะ จอดในวัดแล้วย่างลงรถมา ทะเบียนรถเพิ่นป้ายแดง
อืม
ตัวหนังสือหั้นก็เป็นหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ สามตัว ท้ายหม้องป้ายทะเบียนเพิ่นน่ะค่ะ
อืมหนึ่งห้าศูนย์
อืม
ปรากฏว่า อั่น ย่างลงรถมาเนาะ เราก็เลยหันไปเบิ่งรถ เป็นรถกระบะนี่ล่ะค่ะ เป็นรถกระบะขี่ขึ้นภู
อืมหนึ่งห้าศูนย์
เลขก็ แดงจึ่งครึ่งอยู่ค่ะ หนึ่งห้าศูนย์
อืมทะเบียนรถใช่ไหม
เอองามอยู่เด้
แม่น
ถือว่ามาใหม่แม่นบ่นี่
ค่ะ เหมือนเป็นรถเพิ่งออกใหม่เนี่ยค่ะ ไปนำเพิ่น ก็เลยพากันย่างเข้าไปไหว้พระค่ะ พากันไปไหว้พระทำบุญ
อืมค่ะ
กับผู้หญิงคนเก่าค่ะ
คนเก่าที่เคยเคยมาบอกมาขอกินเค้กนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้งวดนี้เห็นเป็นเจ้าของเสียงมาเองเลยเนาะค่ะ
ค่ะ ปกตินี่มีแต่เสียง คือจั่ง อั่น เก้า มันออกเก้าศูนย์เนาะ เพิ่นก็มาบอกเก้าหนึ่งศูนย์เพิ่นว่าค่ะ
อื
ค่
อืม
ก็ต้อง
ะ
มอยู่ได้เดียว
จับเอาเนาะ
ใช่
เพิ่นมาบอกลักษณะนี้
เพิ่นภูมิอยู่บ้านอยู่ห้องเช่าบ่
น่าจะแม่นจั่งซั้นนะค่ะ จักเพิ่นมาแต่ไส
มาที่แรกก็มาหลอกแหล้วเนาะมาเข้าฝันแหล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ
บาดนี้มักตัวใดค่ะ
มักที่สุดเนาะค่ะ หนึ่งแปดกับหนึ่งห้าจ้ะ
หนึ่งหามาแต่ไสค่ะ
หนึ่งห้าเห็นเลขอยู่ อั่น รถกระบะค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์
รถกระบะ หนึ่งห้าศูนย์ ก็เลยว่ามักหนึ่งแปดกับหนึ่งห้า
อืม
ห้าห้าศูนย์ไม่มัก
ตัดเอา
วงกลมไว้ก่อน
เหรอครับผม
ห้าศูนย์ก็มักอยู่จ้ะ
เอาลงไว้นำแน่ซั่น
ตัดไว้นำก่อนนี่
ตัดได้เดี๋ยวสิว่าตัดบ่เบิดอีก
ค่ะ
เอฟ ซี ตัดบ่เบิด
สามตัวไม่มีชอบเฉพาะสองตัว
สามตัว
จำตัวมักตัวใดฮะวงกลมไว้ในตัวมัก
มัก
อืม ขีดเส้นใต้ก็ได้
ขีดเส้นใต้ก็ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าก็บ่หลายตัวค่ะ เอาขึ้นได้บ่
เออขึ้นเลยก็ได้ครับ
<laughs>
เนี่ยนะ
ค่ะ
เลขมาก็วงกลมไว้แล้วสามตัวตัดสองตัวว่า
ตัดนำค่ะแม่น
ตัดเอามา
ผู้ใดมักก็ตัดเอาเนาะ
แต่ว่าก็ตัดให้แล้ว
ค่ะเป็นแนวทางเนาะตัดเล่นเอานะคะ จับคู่เอาอยู่ในหัน
หนึ่งแปดแปดแปดนะนะ
จ้ะ แต่ว่าในฝันนั้นจักเอาเลขมาแต่ไสไปบอกเขา
บอกคนฮอดในความฝัน
ค่ะ ผีมาสอเอาเลขค่ะ ตั้งแต่ต่องวด
โอ
อ้ืม
เพิ่นว่า
สอเอาเลย
แต่ก็เว้าม่วนม่วนเดะ ว่า อั่น อีหล่าตัวซื้อเลขตัวใดเพิ่นว่าค่ะ
อืม
ก็เลยบอกเขาไปอย่างมั่นใจแปดหนึ่งแปด <laughs> ค่ะ
มั่นใจเลยมาในความฝัน
แต่ว่าจักเอามาแต่ไสค่ะ
ฝันว่าผีมาสอเลข
จ้ะ
ในความฝันเลยบอกแปดหนึ่งหนึ่งแปดออกไป
แม่น แปดหนึ่งแปดค่ะบอกเพิ่นสามตัว
แปดหนึ่งแปดอาดบอกเป็นสามตัวเจ้น้องบอกผีบ่เป็นผีบอกเจ้น้องเด้อฟังคักๆเจ้น้องบอกผีบอกเลขผี
ค่ะ บอกเลขผี ปกติมีแต่ผีมาบอกเลข
อืม มันแม่นอันผีบอก
<laughs>
อืม
อืม
<laughs> บอกเลขผีเลยค่ะงวดนี้
คนบอกเลขผี
งวดนี้บอกเลขผีเองเลย
จ้ะ
แปดหนึ่งแปดเป็นผู้ยิ่งผู้เก่าเนาะค่ะเป็นงวดนี้เพื่อนให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลย
แม่น ปกติมาแต่เป็นเสียง
ได้ยินแต่เสียงมาขอกินเค้กโลดก็ถือว่าเป็นผู้ฝันเป็นจริงผู้หนึ่งเน้นก็คือหนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ ปกติ ค่ะ หนึ่งแปด หนึ่งห้า
จ้ะ
สามงวดแต่กี้นั่นก็มามีแต่ร้องบอกโลดว่ามันสิออกตัวนี้ มันก็ดังใน
อ่า
มันก้องในหูเราเนาะ เราตื่นขึ้นมาเราก็ยังจำได้
เสียงผู้เดียวนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ที่ว่าถือมาสามงวดซ้อนนั่น
จ้ะ แต่ว่าแต่กี้ก็บ่รู้เนาะ มันได้ยินแต่เสียงก็บ่มั่นใจ เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
อ่า
บัดมาแปลกคืองวดเมื่อกี้นี้ค่ะว่ามาทวงค่าเค้ก
อืม
งวดนี้เลยมาให้เห็นเป็นตูเลย
ค่ะ สิแม่นเพิ่นดีใจได้กินเค้ก
อืม
ก็เลยมาเป็นโตเลยค่ะ
อัน เอฟ ซี ถือนำสิบ่ได้ซื้อเค้กมาให้คุณว่าซั่น
อืม
เนาะ
<laughs> แม่น
ค่ะ
อืม
คนกินหมดก่อน
กินหมด
หลังจาก อั่น มื้อเลขออกเนาะ มื้อที่สองก็ฟ้าวใส่บาตรให้เพิ่นเลยค่ะ ย้านเพิ่น
อืมเอิ้นเพิ่นมาเอาเนาะ
บ่ได้กิน
ย่านเพิ่นมาทวงพร้อมเนาะ
ค่ะ จ้ะ เวลาหยาดน้ำสวดมนต์ก็แผ่เมตตาให้เพิ่นพร้อมค่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่าเจ้น้องก็ถือหลายอยู่ได้เนาะตัวนี้
ค่ะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะ
ค่าเค้กก้อนใหญ่
ค่าเค้กก้อนใหญ่
ค่าเค้กอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่าเค้กก้อนใหญ่เนาะค่ะ
เจ้น้องบอก